ชมพู่สวีทน็อตครบรอบแต่งงาน 7 ปีเปรยไม่อยากจินตนาการถึงชีวิตที่ไม่มีคุณ ยังหวานเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ แม้จะเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วสำหรับซุปตาร์ชมพู่อารยาเอฮาเกตกับสามีสุดหล่อน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ในวันนี้ 10 พฤษภาคม 2565 เป็นวันครบรอบ 7 ปีของการแต่งงาน โดยมีลูกๆอย่างสายฟ้าพายุ และแอบิเกล มาเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกขั้น โดยชมพู่ลงภาพคู่กับสามีพร้อมดอกไม้ช่อโต แคปชั่นด้วยว่า To our seven anniversary can't imagine my life without you at not Wisarut could not ask for more ครับ Well จริงๆ ก็ขอได้อีก แปลว่าฉลองให้กับวันครบรอบ 7 ปี ไม่อยากจินตนาการถึงชีวิตที่ไม่มีคุณ ไม่ขออะไรมากไปกว่านี้แล้ว จริงๆ ก็ขอได้อีก และลงภาพน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กวัย1 เดือนกว่าในท่าสุดน่าเอ็นดูจนแฟนๆนอกจากร่วมยินดีวันฉลองครบรอบของชมพู่น็อตแล้ว ต่างเม้นชื่นชมในความน่ารักของสาวน้อยกันอย่างล้นหลาม ในขณะที่ IG น็อตก็ลงภาพวันแต่งงานในโมเมนต์แห่งความสุข พร้อมแคปชั่น Seven Amazing Years to Infinity and Beyond Happy Anniversary at ชม is Material Girl ขอขอบคุณภาพชมพู่อารยาน็อตวิศรุตน้องแอบิเกล ภาพแหล่งข้อมูลข่าวนายเอนเตอร์เทนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ